คุณฟ้า พรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารสนามกอล์ฟกัซซัน พร้อมมูลนิธิฟ้ากัซซัน ร่วมสู้โควิด-19 ร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน หมู่บ้านศรีดอนชัย ตำบลบ้านธิ ลำพูน มอบเครื่องอุปโภค บริโภค บรรเทาทุกข์ชาวบ้าน พร้อมกับสอบถามชาวบ้านว่าจะเอาแคมป์ปูนที่มาตั้งในหมู่บ้านหรือไม่ ชาวบ้านยกมือเพียบ ไม่เอาหวั่นเกิดมลพิษขึ้นในท้องที่
ประกาศวันนี้นะคะนางสาวพงษ์พร เอี่ยมวิวัฒน์ตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะคะ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวบ้านที่นะเอาตบมือคุณฟ้าหน่อย ฉะนั้นพวกเราห้ามทำผิดกฎหมายนะ ท่านบอกแล้วว่าคุณฟ้าเป็นคนคุมผู้บัญชาการภาค 5นะเป็นคนสอดส่องให้นะคะใครทำอะไรที่ไม่ดีนะคะแจ้งมาได้นะคะ ค่ะเพราะคุณฟ้าก็อยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยนะคะ ก็นับว่าเป็นเกียรติกับบ้านที่เราเพราะคุณฟ้าก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านที่ละ นะคะท่านแต่งตั้งประมาณ10 คนนะก็มีผู้บัญชาการเก่าๆแล้วมีคุณฟ้าอยู่ในหนึ่งนั่นด้วยเพราะก็อยู่ในที่ลำพูนมา20 ปีแล้วค่ะ นะคะ ห้ามทำผิดกฎหมายแล้วนะถ้าใครทำผิดกฎหมายถูกคุณฟ้าสอดส่องแน่ <laughs> นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ 15.30 น.ใช่ไหม ทางคุณฟ้ากัสซันนะคะกับทางพ่อหลวงหมู่บ้านและก็ชาวบ้านหมู่8ทั้งหมดนะคะเราได้มาประชุมกันและมีการมาแจกข้าวสารน้ำมันน้ำปลานะคะแล้วทุกคนที่ลงชื่อตรงนี้นะคะทั้งหมดไม่ต้องการแผ่นคอนกรีตที่มาอยู่ที่หมู่8ของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาคลิปตรงนี้ให้ท่านนายอำเภอได้รับทราบนะคะ ค่ะทุกคนไม่เอายกมือขึ้นนะคะเดี๋ยวจะให้ท่านนายอำเภอดูคลิปนี้ด้วยค่ะหนู นะคะสรุปนะคะทุกคนที่เซ็นชื่อรับของวันนี้ไม่เอาแผ่นคอนกรีตนะคะ ค่ะค่ะโอเคนะคะงั้นก็จบสรุปขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ปีนี้กฐินวัดกูป่าลานนี่เป็นกฐินสามัคคีใช่ไหมคะวันที่เท่าไหร่คะ
31